เห็นด้วย 100% เลยครับ เพราะว่าจังหวัดนครสวรรค์ของเราเนี่ยบึงบอระเพ็ดเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อ รู้จักกันทั้งประเทศครับ ถ้ามีการพัฒนาที่เต็มรูปแบบเนี่ยโอ้โหนักท่องเที่ยวก็จะหลั่งไหลมาครับผม แล้วก็ส่วนในส่วนของผมนี่ก็คือการท่องเที่ยวทางด้าน มีเรือท่องเที่ยวครับผม ก็ส่วนนี้ก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นครับ พอที่จะเลี้ยงครอบครัวได้ครับผม ก็จะดีขึ้นกว่าเดิมมากครับ ผมเห็นด้วยครับ
ถ้าพัฒนาขึ้นดีขึ้น เราก็คิดว่านักท่องเที่ยวก็น่าจะเยอะขึ้น การค้าก็ทำให้การค้าของเราก็น่าจะดีขึ้นค่ะ
บึงบอระเพ็ดมีเนื้อที่ 165 ไร่ จากกรมประมงตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2553 มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว และเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงกันในภูมิภาคจังหวัดนครสวรรค์ การพัฒนาศักยภาพในการให้บริการขั้นพื้นฐาน แก่นักท่องเที่ยวได้ใช้บริการอย่างสะดวก ปลอดภัย ครบวงจร เป็นสถานที่อนุรักษ์ รวบรวมจัดแสดงพันธุ์สัตว์น้ำนานาชนิด เพื่อเป็นการศึกษาของประชาชน เป็นแหล่งสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ และส่งเสริมเศรษฐกิจของจังหวัดนครสวรรค์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่ 2 ต่อโครงการศึกษาความเหมาะสม และวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม พื้นที่โครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว บึงบอระเพ็ด ณ อาคารเสือพ่นน้ำ โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.เดช วัฒนชัยยิ่งเจริญ นักวิชาการมหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก เป็นผู้บรรยายให้ข้อมูลการศึกษาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในบึงบอระเพ็ด
ในวันนี้เนี่ยการรับฟังความคิดเห็นของเราเนี่ยนะครับ ก็เป็นครั้งที่2หลังจากมีการจัดรับฟังความคิดเห็นครั้งแรกและมีการสำรวจความคิดเห็นนะครับในพื้นที่รายรอบในระยะหลายกิโลเมตรนะครับที่เป็นรัศมีวงกว้าง ไม่เฉพาะตัว รอบที่ทำการนี้เท่านั้นนะครับแต่เราก็ศึกษาหมดนะครับเราก็พบว่า ความซ้ำซ้อนแล้วก็ความเข้าใจผิดของประชาชนก็คือจริงๆในตัวบึงบอระเพ็ดเนี่ยมีปัญหามากมายที่ต้องแก้นะครับอันนั้นเราก็รับฟังไว้และเราก็เชื่อมั่นว่าเราจะสรุปและนำเรียนต่อคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติโดยผ่านสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาเหล่านั้นแล้วก็กำกับหน่วยงานในพื้นที่เข้ามาช่วยดูแล แต่ที่สำคัญในวันนี้เนี่ยก็คือเราเร่งแก้ไขปัญหาของเกาะอบจเนี่ยนะครับโดยเฉพาะสวน สถาบันในส่วนของสถานแสดงสัตว์น้ำก็ดีแหล่งสันทนาการก็ดีแหล่งพักผ่อน นะครับซึ่งเป็นแหล่งสำคัญของเมืองเนี่ยซึ่งเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจและการเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ถูกต้อง วันนี้เราก็เลยมีการรับฟังนะครับวันนี้ส่วนใหญ่เราก็จะมีประเด็นที่เรา ได้รับฟังมาแล้วเราก็หารือกันแล้วแล้วเราก็สร้างมาตรการและแนวทางในการกำกับที่จะแก้ไขปัญหา ซึ่งสำคัญที่สุดก็จะหนึ่งในช่วงระหว่างมีการก่อสร้างโครงการใหม่ๆหรือองค์กิจกรรมย่อยๆนะครับที่จะเกิดขึ้นว่าทำยังไงไม่ให้เกิดผลกระทบกับบึงกับธรรมชาตินะครับ
การบำบัดน้ำเสียนะครับ
ครับผม
มันสามารถบำบัดได้ 100% จริงไหมครับ
ตรงนี้เองเนี่ยต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับโดยหลักการของเทคโนโลยี 100% ครับ 100% น้ำเสียทุกชนิดบำบัดได้ 100% นะครับ ถึงในกรณีที่บำบัดได้ไม่ 100% ที่นี่ก็จะมีบ่อกักเก็บบ่อหน่วงเพื่อเช็คปริมาณคุณภาพของน้ำเหล่านั้นนะครับจึงมีการตรวจสอบกำกับ คือพูดง่ายๆครับเครื่องจักรเครื่องกลหรือเทคโนโลยีเนี่ยมันทำงานมา 100% แน่แต่ที่สำคัญที่สุดผู้ดูแลผู้กำกับผู้ควบคุมตามกฎหมาย ได้ใส่ใจในสิ่งเหล่านั้นอย่างถูกต้องหรือเปล่าพวกผมเนี่ยมีหน้าที่ประเมินเพื่อเสนอแนวทางแก้ไขควบคุมกำกับสิ่งเหล่านี้แหละครับ และเมื่อได้รับการอนุมัติจากสผ.หรือเห็นชอบจากสผ.ในเรื่อง EIA ก็ต้องปฏิบัติตามนั้นถ้าไม่ปฏิบัติตามนั้นก็เป็นความรับผิดชอบของหน่วยงานที่กำกับดูแลกับผู้มีหน้าที่ปฏิบัติ ทุกคนเข้าใจเสมอครับแผนดีเขียนดีหลักวิชาการดีสร้างดีแต่การดูแล เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะฉะนั้นเรื่องหัวข้อการดูแลเนี่ยก็เป็นมิติหนึ่งเหมือนกันที่ประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำกับร้องขอให้องค์กรที่ดูแลที่เนี่ย ดูแลอย่างจริงจังและทำอย่างจริงจังนะครับ ควรจะมีการประสานความร่วมมือเครือข่ายภาคีสาธารณสุขและการแพทย์สำหรับรองรับในกรณีฉุกเฉินกรณีวิกฤตที่เกิดขึ้นภายในนี้เองหรือรักษาระบบนิเวศนะครับพัฒนาเพื่อการพื้นที่
นายมนัสก้อนทอง ชาวบ้านตำบลพระนอน เดินทางมาร่วมรับฟังความคิดเห็นแผนพัฒนาบึงบรเพ็ดในครั้งนี้ ส่วนตัวต้องการให้มีการพัฒนา แต่เป็นห่วงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม บึงบรเพ็ดจะมีปลากว่า 100 ชนิด ปัจจุบันมีปลาให้เห็นเพียงแค่ 30-40 ชนิดเท่านั้น ผลกระทบที่มาจากน้ำเสียในบึงบรเพ็ด จะทำอย่างไร ไม่ให้มีผลกระทบต่อชาวบ้าน เกษตรกร และสัตว์ที่อาศัยอยู่รอบๆข้างบึงบรเพ็ด
ตอนนี้ผม ส่วนตัวแล้วผมต้องการให้พัฒนา แต่ว่าเราห่วงสิ่งแวดล้อม ผมยกตัวอย่างปัจจุบันเนี้ยอย่างปลาเราอะถ้าสมัยผมเด็กๆเพราะว่าผมก็เป็นลูกบึงบรเพชรคนหนึ่ง แล้วเกิดที่บึงบรเพชรเกิดของ หมู่หนึ่งตำบลพระนอน ปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าบ้านลางจิก สมัยนั้นนะเราพายเรือไปเนี่ย ถ้าสมมติว่าถ้าเราย้อนหลังไปสัก ประมาณ40ปีหรือไม่เกิน42-43ปีเราพายลงเรือลงในบึงเนี่ย ถามว่าเราอยากกินปลาเฉพาะเรามาทำอาหารเนี่ยสมมุติว่าแขกมาบ้านสัก 5-6 คนไม่เกิน10คนเนี่ยเราพายเรือไปเนี่ย ประมาณถ้าชาวบ้านอย่างผมก็ประมาณกิโลพายกลับ2กิโลเนี่ย ปลาเนี่ยเราพอทำอาหารแล้วไม่ต้องไปลงไข่ไม่ต้องไปอะไรแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยมันไม่ใช่แล้ว ใช่ไหมคือผมที่ผมห่วงหนึ่งผมห่วงเรื่องสารพิษ เพราะอย่างปัจจุบันที่ผมรู้ในอดีตนะที่ผมรู้ว่าปลามี100กว่า4กว่าชนิดแต่ปัจจุบันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันเหลือเท่าไหร่แต่ที่เราเห็นเนี่ยปัจจุบันนะวันเนี้ยมันไม่น่าจะเกิน30-40กว่าชนิดบางชนิดเราไม่เคยเห็นมาแล้วเป็น20-30ปียกตัวอย่างเช่นปลาลิ้นหมา ไม่เคยเห็นเลย ปลาลิ้นหมาแล้วก็ ปลาสังขวาส ที่สมัยก่อนที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าปลา กิน ถ้าชาวบ้านเราก็พูดกันง่ายๆว่าปลากินขี้ปลากินอุจจาระ สมัยนี้ก็ไม่มีแล้วหาย อย่างปลาบ้า พวกนี้ก็ไม่มีแล้วที่ปลาที่เราจำได้นะ จำได้เป็น10ชนิดนะยกตัวอย่างแต่ว่ามันไม่มีแต่ส่วนการจะพัฒนาเนี่ยผมห่วงอย่างถ้าพัฒนาเนี่ยทำยังไง สมมติว่าชาวนาเราไปห้ามชาวนาไม่ได้ที่ทำนากันรอบบึงเนี่ยเวลาฝนตกมาเนี่ย ว่าเราจะทำไงไม่ให้น้ำที่สารพิษมันตกค้าง อยู่ทางบนขอบอย่างอยู่บนขอบบึงไม่ให้น้ำไหลเราคงห้ามไม่ได้แต่ทำยังไงเราจะไม่ให้น้ำมันเสียเพราะเท่าที่ผมสังเกตมา 4-5 ปีหลังเนี่ยพอฝนตกลงมาปุ๊บฝนแรกตกลงมาปุ๊บเนี่ยปลามันจะตาย หนึ่งสาเหตุนะแต่ว่าเราจะหาวิธีทำไงป้องกัน แต่ถามว่าวันนี้เข้าร่วมประชุมเนี่ยถามว่าผมฟังรู้เรื่องไหมผมไม่รู้เรื่อง คือเสียงมันอู้ไปหมดเลยมันไม่ได้ยินไม่รู้ว่าเราจับใจความไม่ได้เลย ใช่ไหมแต่ต้องถ้าพัฒนาผมเห็นด้วยแต่ว่าเราเน้นสิ่งแวดล้อม คือเราไม่ให้ทำลายธรรมชาติ ใช่ไหมเราคงถ้าของเดิมเราคงอยู่ใช่ไหมเราก็ไม่ให้ลุกล้ำแล้วเพราะปัจจุบันเนี้ย เท่าที่ผมสอบถามผู้รู้ดูเนี่ยบึงปัจจุบันที่มันเก็บน้ำได้เนี่ย มันจะเหลือแค่ 50,000 กว่าไร่เองที่เก็บได้จริงๆถามแล้วปัจจุบันบึงแห้งมันไม่ใช่โดยธรรมชาติเพราะแห้งเพราะชาวนาเราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย แต่ครั้นี้เราห่วงไงอนาคตของลูกหลานถามว่าอย่างตัวผม50 กว่าปีเนี่ยยังเก่งแต่อยู่ไปสัก10 ปีใช่ไหมแต่ว่าลูกหลานเราต้องอยู่ได้ เราผมคิดอย่างนี้นะส่วนตัวคือเราต้องการที่ว่าให้ลูกหลานเราไอ้ส่วนตัวเราถึงวันนี้ เราได้เรียนรู้ธรรมชาติของบึงพอแล้วแต่ถามว่าเสียดายไหมเสียดาย ถ้าทำลายไปมากกว่านี้ผมเสียดาย
ตรงนี้คือจุดที่พบจระเข้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเข้ามาพัฒนาจุดตรงนี้ เพื่อให้เป็นจุดที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว เดินทางมาเที่ยวบึงบรเพชรมากขึ้น ในขณะที่สัตว์ป่าธรรมชาติ เช่น นก ปลา และจระเข้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องคำนึงถึงชีวิตความเป็นอยู่ของสัตว์ป่าในรอบบึงบรเพชร ให้ควบคู่ไปกับการพัฒนา หากจะไม่พูดถึงกรณีที่นักท่องเที่ยวพบเจอจระเข้ธรรมชาติที่อาศัยอยู่ในบึงบรเพชรออกมาว่ายวนเวียนไปมา ขึ้นมาผึ่งแดดโชว์ตัวให้นักท่องเที่ยว ได้มาถ่ายรูปด้วยความตื่นตาตื่นใจ แต่ที่ต้องคำนึงถึงจระเข้เป็นสัตว์ที่ดุร้าย สามารถทำร้ายคนได้ทุกเมื่อ ปัจจุบันมีการปักป้ายเตือน และมีเจ้าหน้าที่เฝ้าระวัง คอยเตือนนักท่องเที่ยว ไม่ให้เข้าไปใกล้ในเขตที่มีจระเข้อยู่ เป็นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น
จริงๆแล้วเราศึกษาเข้าไปเกี่ยวข้องเหมือนกันจริงๆในอดีตเนี่ยบึงบรเพชรมีแหล่งสัตว์น้ำและแหล่งมีสัตว์นะครับหลายชนิดในอดีตที่เคยอยู่กับน้ำไม่ว่าจะเป็นอ้นเป็นนากเป็นจระเข้เนี่ยนะครับแล้วมันก็ถูกคุกคามลดจำนวนแล้วบางอย่างก็หายไปจระเข้ธรรมชาติที่กลับมาเนี่ยก็เป็นสัญญาณที่ดีของการฟื้นตัวของธรรมชาติแต่ที่สำคัญที่สุด พวกเราต้องเข้าใจความเป็นไปของมันหนึ่งต้องไม่คุกคามมันนะครับต้องไม่ไปล่ามันไปเก็บไข่มันหรือปล่อยจระเข้สายพันธุ์อื่นลงเข้าในสู่แหล่งน้ำนี้นะครับธรรมชาติมันจะกลับมาดูแลตัวมันเอง แต่ที่สำคัญในสิ่งมีชีวิตหลายชนิดที่มันหายไป ลองนึกสิครับว่าถ้าเรามาเที่ยวแล้วมีนากน่ารักว่ายน้ำสร้างเขื่อนสร้างทำนบอยู่แล้วก็ โหสวยงามน่ารักมากสิ่งเหล่านี้ก็หายไปแม้กระทั่งปลาพ่นเสือพ่นน้ำปลาเสือตอ เห็นใช่ไหมครับว่าสิ่งเหล่านี้มันหายไป ที่สำคัญที่สุดการใช้ประโยชน์อย่างผิดวิธีแล้วตั้งอยู่บนฐานของความขาดแคลนความยากจนความไม่เข้าใจการขาดความรู้เนี่ย องค์กรท้องถิ่นกับภาครัฐและภาคประชาชนที่มีศักยภาพเหนือกว่าต้องช่วยเขาครับเพราะจริงๆบางครั้งเนี่ยไปให้เขาหยุด โดยเขา ไม่มีอะไรกินไม่มีอาชีพมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันครับและผมก็เห็นความพยายามในสิ่งเหล่านี้นะครับ ถือว่าดีมากนะครับที่จระเข้ขึ้นมาผึ่ง แดด หนีความหนาวแล้วมาอยู่ใกล้กับเรา จริงๆแล้วแปลว่ามันยอมรับระบบนิเวศตรงนี้แล้ว นะครับแล้วก็ปรับร่วมอยู่กันได้ ลองนึกดูดีๆเดี๋ยวนี้นกเอี้ยงนกสาลิกาก็ย้ายไปอยู่ในเมือง เห็นภาพใช่ไหมครับก็แปลว่าระบบนิเวศในเมืองคุณภาพดีขึ้นนะครับสิ่งเหล่านี้ถึงไปอยู่ร่วมกับเราแล้วมันก็ปรับตัวแล้วเราก็ปรับตัวเข้าก็หามันลองถ้าเราไปทำลายไล่มันเนี่ยมันก็จะอยู่ไม่ได้อีกอันนึงเวลาไปถ่ายรูปก็ไม่ควรใช้แฟลชเพราะคุกคามความเป็นส่วนตัวของมันนะครับสัตว์หลายชนิดมันตกใจหรือมันรู้สึกไม่ปลอดภัยมันก็จะไม่ผสมพันธุ์หรือมันกินอาหารน้อยลงหรือมันอพยพหาย้ายที่อยู่ถ้าเป็นนกนี่ยิ่งไม่ควรเลยนะครับให้ความกรุณาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักท่องเที่ยวที่เสียงดังนะครับต้องมีการกำกับดูแลครับและการทิ้งขยะหรือการให้อาหารที่ไม่เหมาะสมกับมันเนี่ยไม่ควรครับ
อย่างไรก็ตาม หากแผนพัฒนาบึงบอระเพ็ดสำเร็จ เดินหน้าสร้างอย่างจริงจัง หวังว่าสัตว์ป่าธรรมชาติ และประชาชนที่อาศัยทำมาหากินรอบข้างบึงบอระเพ็ดจะได้รับผลกระทบน้อยที่สุด เดชชาติ จุติกิจเดชา รายงาน